Da lang und dann da unten lang.
Hä?
Hier liegt auch so eine Baum.
Wo? Ja, gucken wir vielleicht, weißt du.
Guck mal, laufen wir da und dann laufen wir rüber.
ถอดถุงมือ ป๊าด ดอกนี่ <laughs> มันงามบ่พี่น้องเห็ด
Ja, noch dicke Gott. Da hinten geht's noch weiter. Lauf mal da hinten lang, guck mal über die Stämme.
Ja. Da, ja,
Was ist das denn? Was ist das? Da war aber alles voll mit Dunst dran, da, von der Seite siehst du. Da vorne steht auch ein Baum bei.
ป๊าด ตอไม้ตอนี้เนาะ ปืด ต้นใหญ่เลยนี่ โอ้ ลำต้นเขาอยู่ไสบ่ ปู๊น ลำต้นอยู่ฝั่งนู้นค่ะพี่น้อง เขาจะเอาไปไว้ข้างทาง Ich hab gebaut Bäumen, aber die andere Teile, weißt du? Das
Kannst du bitte mal kurz
Ja, siehst du.
Das sind die Grünen, schau mal. Darf man nicht überhören.
แต่ว่าขอนไม้อันนี้
Fängt schon im Kindergarten an.
ยังใหม่อยู่จ้ะเนี่ย ขอนไม้เนาะ ป๊าด เบิ่งพี่น้อง พุ่นน่ะ ขอนไม้ยังใหม่อยู่ ยังใหม่อยู่ เห็ดบ่ออกกะขอนไม้ใหม่ ยังอันใหม่ๆ อยู่นะจ๊ะ นี่ก็คือกัน ยังใหม่ๆ อยู่ ป๊าด มันซ่อนต้นไม้ ป๊าด ใหญ่กว่าแล้วเด้อ เห็ดหยังเหรอลุงจอด อันนี้จั่งแม่นเห็ดอิหยังเหรอคะพี่น้อง เห็ดดอกใหญ่ๆ หนาๆ นะ ไม้เขาเจ้าตัดออกมาใหม่ๆ ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าตัดออกมาจั่งซี้แล้วเขาเจ้าก็สิ นั่นเนาะจ้ะ กับบริษัทที่เขาเจ้ารับซื้อไม้จากนี่แหละจ้ะ จากกรมป่าไม้เนาะ เขาเจ้าเขามาตัด ตัดออกมาไว้แล้วก็ เขาเจ้าก็สิตัดเป็นท่อนเนาะจ้ะ แล้วก็เอาเข้าบริษัทผึ่งไว้เนาะจ้ะเนาะ ผึ่งไว้เป็นปี 2 ปี 3 ปีพุ้นเด้จ้ะนี่ ไม้นี่จั่งค่อยสิเอาไปเฮ็ดฟืนดังไฟในบ้านได้เนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่ก็จะมีบริษัทที่เขาเจ้าขายฟืนไหมคะพี่น้อง โอ้ ไม้ใหม่ๆ เลย ตัดใหม่ๆ เลยจ้ะ นี่คันใหม่ๆ จั่งซี้กะ เห็ดก็บ่ออกดอกค่ะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้มีแต่ไม้แก่นไม้ดีๆ ค่ะพี่น้องนี่ ไม้แก่นไม้แน่น นี่ ไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ก็แพงแพงไม้อันนี้เนาะจ้ะ แล้วก็ไปเฮ็ด เขาจะเอาไปเฮ็ดฟืนจั่งซี้เนาะจ้ะ ฟืนนี่ก็ดีจ้ะนี่ เพราะว่าไฟเขาก็สิบ่ไหม้เร็วนะ ไม้อันนี้เนาะจ้ะ